แม่นหยังอีก
เมื่อวานลูกค้ามารีวิวในไลฟ์สดให้บอกว่า พี่คะหนูใช้ cushion ไปนาหน้าไม่เยิ้มตัวเดียวคือจบเลยว่าสัตว์เหงื่อออกเหงื่อไหลใครย้อยวันนี้เราก็เลยมาสาธิตการเป็นอาชีพนาอยู่นา
อาชีพทำนา
เอออาชีพทำไร่ทำนาคนที่ทำงานกลางแจ้งว่าใช้ cushion ตาแป๋วแล้วเป็นยังไงบ้าง
ไหนเหรอ
เต้งปูมันต่อยกัน มันแย่งแฟนกันเนี่ยเห็นไหม
ไหนทำอ๋อข้างบนเลยเหรอ
แย่งกันเหรอแย่งแฟนกันเหรอแล้วทำไมไม่รักกันอ่ะเป็นปูเหมือนกันอ่ะฮะจริงเขาต้องห้ามมัน
เหรอ
เราต้องอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขลูกมีอะไรก็คิดบวกใจเย็นๆนะนั่นกล้ามหักไปคนนึงแล้วอุ้ยน่าสงสารมากเลยดูดิ
หักเลยเหรอ
หักเลยไอ้ตรงหนีบอ่ะตัวผู้โอเคแย่งผู้สาวไม่ได้ทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันลูกอย่าทะเลาะกันนะไปเขาแยกแล้วนี่เห็นไหมเราแต่งตัวมาธรรมชาติเราก็จะเจอธรรมชาติอีปูไม่ใช่ดิเขาเป็นผู้ชายเราต้องเรียกว่าบักปูไปแล้วนะไปแล้ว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 อุดมสมบูรณ์มากแซ่บ
บาดเจ็บ
ปูอีกแล้วแล้วมันก็ตกใจเขาแล้วมันก็ทำท่าอย่างเงี้ย
เหรอ
แล้วก็วิ่งลงน้ำไปเลย
เอาคือวางสั้นเหรอ
แล้วตอนที่มันวิ่งอ่ะมันอย่างเงี้ยใส่เขาด้วยอ่ะ
มันทำไมดุจังเลยอ่ะ
มันตกใจเนี่ยมันไปอีกแล้วโอ้นานี้ปูเยอะมากเลยเห็นสักตัวหรือยังก็เห็นสามตัวแล้วนะ
ยังไม่เห็นเลย
นี่ไง
ทำไมจึงหากินเป็นตะหมานจัง
ติงอ่ะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร
ควรมันทำไมล่ะ เดี๋ยวก็โดนหรอก วิ่งไปไหนล่ะ ติงจะทำอะไร
มันอยู่อย่างงี้
ติงจะจับปูเหรอ
เมื่อกี้มันอยู่อย่างงี้ใช่แล้วจะจับปู
ทำไมติงมึนจังเลย จับเล่นเฉยๆนะ
จับมาให้ทุกคนดูไง มันหายไปแล้วอ่ะเต้งเมื่อกี้มันอยู่อย่างเงี้ย เต้งอยู่กับเขาเต้งไม่อดตายหรอกเห็นไหมเขาหาอีปูเก่งจะตายนี่ วันนี้มันเป็นการร้อนที่แบบร้อนอบอ้าวมากนะคะก็จะเป็นการพิสูจน์ได้เลยว่าน้องกันน้ำกันเหงื่อได้จริงๆนี่คือเหงื่อไม่ได้ออกเป็นเม็ดแต่มันเป็นความร้อนที่แบบมันร้อนบนผิวหนังเราอะแต่ว่าผิวเราก็ยังเป๊ะอยู่ยิ่งโดนแดดผิวยิ่งเป๊ะนะคะ cushion ตาแป๋วสองร้อยเก้าสิบบาทใช้ได้ทุกสภาพโอกาสแบบอีไปเฮ็ดยังก็แล้วแต่ไปเฮ็ดไฮเฮ็ดหนาก็โลดได้จะหน้าบ่ยือใช่แต่งหน้ามานาแบบนี้ก็ได้แล้วก็ต้องขอขอบคุณรีวิวจากลูกค้าด้วยนะคะที่บอกว่าแต่งหน้าไปนานแล้วแบบปังมากไม่เยิ้มไม่หยือเลยแล้วตัวนี้มีกันแดดในตัวไม่ต้องกลัวเรื่องฝ้าเรื่องกะสองร้อยเก้าสิบบาทกดในตะกร้าได้เลยค่ะ
แย่งไปหน้า ใช่
นี่ นี
สรุป่ว่าเอาอยู่ไม่หลุดเนาะ
ใช่ค่ะร้อนขนาดไหนคือมาเอาอยู่แน่นอนค่ะ